ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ ชุดนี้นะคะออฟโรดขอบ 16 นะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาเพียง 7,900 บาทค่ะนะคะออฟโรดขอบ 16 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆกันไปเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง 265 75 16 นะคะ ออฟโรดนะคะ สีสวยๆล้อสีสวยๆสีเดิมนะคะ นี่เลยค่ะ สวยมากนะคะ ชุดนี้นะคะ26ยาง 265 75 16 นะคะ ชุดนี้นะคะ ดอก AT เลยค่ะนะคะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่นะคะ สีสวยทุกชุดทุกวงนะคะ ไม่มีรอยเลยนะคะ ราคาเพียง 8,500 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ 8,500 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ 8,500 บาทเท่านั้นเลยค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ นี่ค่ะสวยนะคะสีสวยเลยนะคะใส่รถกระบะ6รูตัวสูง ใครอยากจะเอาล้อมา turn มีล้อเดิมหรือมีล้อแตกอยากจะมา turn ได้นะคะ ราคาก็จะลดลงอีกจาก 8,500 บาท ถ้าลูกค้าเอาล้อมา turn ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ ใครอยากจะมาดูมาชมของได้ที่ร้านนะคะ พิมพ์มาเลยพูนลูนยางแตกขึ้นเลย นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ